ด่ากันไปด่ากันมา มีแต่หน้าโง่
โอเค
กันอยู่ข้างบ้าน ไม่มันไม่กล้าด่าหรอกพวกนี้มันเด็ก พวกนี้พวกเด็กเด็กเด็กสิบกว่าขวบอะเด็กอะเด็กกว่ารุ่นลูกอีกรุ่นหลานวาย ไดีนไหมพวกสัตว์
ก็ไม่รู้รุ่นมาลีขอเสนอโอเมก้าโค้ดอีสปอร์ต
มาด่ากันไปด่ากันมา มีแต่หน้าโง่
โอเค
ก็เริ่มเกมมาครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับโอเมก้าเม็ดส้มตัวนี้ก็ด่ากาดแม่งทุกคลิปด่าแม่งชิบหายไวป่วงหมดนะด่าทุกคน ก็ไม่รู้เขาโดนใครว่าใครด่าครับลองไปฟังเขาพูดดู
จะไปสอนมันได้ มันไม่รู้จักกันอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็แล้วอีกสิบนาทีมันก็เปลี่ยนชุดใหม่มันไม่ใช่คนที่แบบว่าคบหากันอยู่ข้างบ้าน ไม่มันไม่กล้าด่าหรอกพวกนี้มันเด็ก ไม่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 มันมันเด็กมันเด็กมันมันได้ยินเสียงกองมันก็ไม่กล้ากองแล้ว พวกนี้พวกเด็กเด็กเด็กสิบกว่าขวบอะเด็กอะเด็กกว่ารุ่นลูกอีกรุ่นหลาน ถ้าคนเขาอายุยี่สิบสามสิบใครจะมานั่งเล่นนะเกมเขาเด็กเล่น
What? Bro, what are you talking about, man?
สิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็โตแล้วถือว่าเล่น สิบกว่ายี่สิบกว่าอย่างเงี้ยไม่มีใครอายุสี่สิบห้าสิบมาเล่นไม่มีหรอก น้อยมีไหมมีแต่น้อย ก็ให้เด็กเล่นนะเด็กอะเด็กยี่สิบยี่สิบยี่สิบกว่ากว่าสามสิบอะไรสามสิบกว่าอะไรมาเนี้ยอย่างสี่สิบถือว่าแก่ มันถึงโง่ไงมันถึงโง่ไงมันถึงโง่ไง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ตานี้ครับผมก็มากับลูกฟาร์มตัวจัดตัวตึงของผมตัวดีดเลยครับแต่พี่แกก็โอ้โหปากแซบเหลือเกิน
ดีๆนะไอ้สัตว์ ใครที่ห้ากูจะรายงานแจกไอ้พวกเหี้ย ควาย ไดีนไหมพวกสัตว์
ก็ไม่รู้ครับว่าพี่แกไปร้อนอะไรมาครับผมอาจจะระเบิดเตาแก๊สบ้านเขาก็ได้ใครจะไปรู้หรือว่าระเบิดตูดที่ไหนสักอย่างนึงแหละผมว่านะ
กูเจอโง่มาสองเกมหวังว่าหวังว่าเกมนี้เล่นดีนะ เล่นดีก็เสมอตัวเล่นเหี้ยกูก็จะรายงานด่ามึงด้วย
วันวันไหนถึงจะลง
โอ้ยทั้งคืนเหรอเนี้ยคืนไปเกือบสองจีได้มั้ง
ใจป่ะ ทำดีเสมอตัวนะพวกมึงอ่ะเข้าใจยัง
โอเค
แล้วผมก็ฟาร์มไปเรื่อยเว้ยฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยและสังเกตได้ที่ป่าผมเนี่ยมันจะมีเซเนียลกับหยางหยุงหญิงหญิงหยุงยุยเนี่ย มาล่อป่าผมแม่งจนหมดเลยและโลมผมแม่งไปด้านบนไม่กันป่าให้ผมบ้างเลยนะป่าผมก็โดนปล้นไปหมดเลย
เด็กกระโปรก ที่มาของเด็กกระโปรก <laughs> ยอนมึงหัวเด็กหัวกระโปรงวะมึงอ่ะ <coughs> ตีป้อมไปเลยตีป้อมไปเลย ตีป้อมไปเลยกูฟังกูเด้ตีป้อมช่วยมันตีป้อมไม่ต้องมาสนใจกูกูหนีกูได้ มาช่วยกูอีก
ผมก็พยายามตั้งใจเล่นนะไอ้ดีที่สุดตั้งใจเล่นตั้งใจฟาร์มเอามังกรให้เพื่อน ทำเต็มที่อะฮะแต่เขาก็บ่นไม่เลิกนะฮะลองไปฟังดู เดี๋ยวผมก็เล่นครับ ฟาร์มยิงฆ่า แล้วก็ฆ่าหยางหยุงหญิงหญิงหยุงยุยได้หนึ่งตัวแหมโคตรดีใจเลยเกมนี้เดี๋ยวจะโดนโอเมก้าด่าอีกสามยก
ไม่เมยก็ไม่เปิดโง่ที่ขายคงชนะ ถึงว่าแม่ง ไม่ไม่รู้อ่ะกูเนี่ย บอกให้ฟังไม่เมยก็ไม่เปิดเหี้ย เสือกเงียนอยากจะชนะโง่
เงียนเว้ยเงียน เงียนจริงๆ
Your team has destroyed a
และทีมเราก็ได้ป้อมแรกครับดูทรงมันก็น่าจะดีฮะแต่ไปดูกันยาวๆ
Our Slayer Lane tower is under attack.
โอ้โหมาถึงข้างในนี่เลยวะเนี่ย เกินไป มึงเข้ามาช่วยกันถึงข้างใน
ก็เก็บสองไปครับน้องๆนะฮะนุกตัว signature
เอามังกรมังกรมังกร ตัวสำคัญเลยที่มังกร dark ช่วยมันตีมังกรหน่อยดิไป เสียเวลาเนี่ย
และแล้วโรมผมก็ไปแล้วครับเดินแม่งไปเล่นล่างนั่นแหละครับไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่ เพื่อนก็บวกกันอยู่ตรงนี้งงไปหมด
มันเป็นการนิยามที่ค่อนข้างค่อนข้างเก่า
และผมจะอยู่ทำหาอะไรครับวิ่งนี่ฮะวิ่งแบบพี่ตูนน่ะ
เฮ้ยยอมเจ็บเจ็บไปตัวนึงไงเหี้ยเจ็บวิ่งไปเจ็บจะตายแล้ว เออ ไอ้ยอนไม่เปิดไมค์ว่ะโอ้
ผมก็พยายามเล่นแบบสุดความสามารถบอกเลยว่าสุดตีนครับมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดพยายามสุดแล้วแต่ก็แม่งได้เท่านี้อ่ะ
เดี๋ยวกูช่วยตีก็ได้ไอ้เหี้ย นี่เป็นยาตีกูตีเองเหี้ยเบื่อว่ะ เอามันยากเหรอเอามังกรเอา dark คลิปเล็กคลิปน้อยในป่าไม่มีประโยชน์หรอกไร้สาระ
โอเค
แปดสิบเจ็ดสิบเองเอาไปทำอะไรวะ ถ้าคุมทรัพยากรไม่ได้มันก็คือกดยอมอ่ะเท่ากับเท่ากับกดยอม ถึงมึงไม่กดยอมมึงคุมทรัพยากรได้แบบนี้ก็มึงก็แพ้ มึงเอามังกรเอา dark อะไรหมด มึงจะสู้มันได้ไงมึงเข้ากี่ fight ก็แพ้ทุก fight อ่ะ โง่ที่ผาย รู้ตัวเองโง่อย่าถึงมาลงแรงด้วย
What? What the fuck?
เหี้ย กดยอมไม่ต้องไม่ต้องไม่ยอมรู้ เหี้ย เหมือนกดยอมทางอ้อม โง่ชิบหาย จบเร็วดิ กูไปเกมใหม่ดิ มีแต่โง่
Why are you crying? Your tower has
วิธีฟาร์มอ่ะจังหวะที่เอามังกรเอา dark ต้องแอบเอา แดงฟ้าเสร็จเข้ามังกรฟ้าแดงเสร็จเข้า dark โผล่ไหมมันเห็นก็คือออกมาเก็บตัว carry ไม่วิ่งไปวิ่งมาเหี้ยไม่รู้อะไรก็ไม่ได้สักอย่าง
คำพูดคำจานี่โอ้โหอย่างตึงฮะสมกับ
พื้นพื้นเล่นป่านี่คือพื้นฐานเล่นป่าให้เป็นก็จบอย่าคิดหรือว่าจะไปเล่นอย่างอื่น
เป็นเม็ดแข็งแกร่งจริงๆ
ง่ายสุดเลยสัตว์
แล้วผมก็พยายามตั้งใจเล่นไปเรื่อยครับดูช็อตนี้ครับโอเมก้าเข้าไปหนึ่งเดียวขนาดนั้นครับยอนเยินยิงไม่ได้กันเลยเพื่อนยิงยิงไม่ถอกกันเลยทีเดียวเชียวครับแพนด้าก็ดันล่างอยู่กดถอยอยู่สามปีฮะ แล้วผมก็มากันบนนะ ทำดีที่สุดก็ได้เท่านี้ฮะแล้วเก็บไปอีกหนึ่งคิวแบบหวานๆนะฮะ หวานเจี๊ยบ และตัดมาช็อตนี้ผมเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเขากำลังเอาคองอยู่แต่ว่าเพื่อนเรามากันไม่พร้อมผมก็เลยต้อง ถอยไปฮะ
มึงจะเข้าไหนมึงก็นำเข้าไปแล้วกันกูไม่เข้าแล้ว กูไม่เข้าแล้ว ถ้ากูเข้าไปกูก็ไม่รู้มึงจะเข้าตอนไหนถ้ากูเข้าไปกูก็ไม่รู้มึงจะเข้าตอนไหนถ้ากูเข้าไปกูก็ไม่รู้มึงจะเข้าตอนไหน พอกูเข้ามึงก็ไม่เข้า เดี๋ยวมึงเข้ากูก็อาจจะไม่เข้า กูก็ไม่รู้อะ อะไรก็ไม่รู้ไม่เมยก็ไม่เปิด เฮียอะไรก็ไม่รู้ จะเข้าตอนไหนจะอะไรเนี่ยก็ไม่รู้เนี่ย แล้วมันจะชนะได้ไงวะ มึงจะทำอะไรไม่รู้เลยเนี่ยมังกร dark ทำอะไรสักอย่าง กูไอ้ กูจะโซนไงกูก็ไม่กล้ากูออกไปโซนกูก็ตาย อะไรก็ไม่รู้ มึงทำอะไรมึงจะทำอะไรมึงบอกพิมพ์มาบอกก็ได้ไม่ถ้ามึงอายไม่กล้ามันก็พิมพ์มาบอกให้กูทำอะไรนะ ถ้ากูโซนจะมาไหมกูก็ไม่รู้เนี่ยมึงทำอะไรของพวกมึงเนี่ย ไอ้เหี้ย พ่อแม่มึงโง่อย่างนี้หรอ
Why are you crying?
ลูกแม่งโง่ไอ้เหี้ยวันไหนวะ อยากเห็นหน้าพ่อแม่มึงจริงเลยสัตว์
และผมก็เปิดไมค์คุยกับลุงแกเว้ย แต่ลุงแกเหมือนไม่ค่อยได้ยินในสิ่งที่ผมพูดอะไรเท่าไหร่ นะ <laughs> แม่งอย่างตึงจริงๆ
เกิดเป็นคนอย่าเห็นแก่ตัวให้มันมากนะไอ้เหี้ย
แล้วผมก็พยายามเปิดไมค์คุยกับลุงแกอีกรอบหนึ่งไม่รู้แกไปร้อนอะไร สักอย่างนึงไฟไหม้ละมั้งกูว่านะครับนี่ครับผมก็ช่วยเต็มที่ครับใส่ฟอร์เรนใส่นู่นใส่นี่แพนด้าโดดแต่ยอนดูไปเหลาป้อมล่างแบบชิวๆนั่นแหละฮะมันเป็นซะอย่างนี้แหละทีมกู ก็แน่นอนครับเกม ROV ครับมันเล่นเป็นกันเป็นทีมนะฮะผมถ้าทีมเล่นกันไม่ได้มันก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับแห้งแบบเต็มระบบตายหาตายโหงไปครับ และแล้วบ้านผมก็บ้านแตกสลกขาดครับบ้านซ่องพังหมดแล้วครับผมก็ไล่ข่ายหานี่ให้ตายหากันไปสองสามตัว นะสกอร์ผมก็สวยหรูอยู่นะ และแล้วครับเกมก็จบครับโอ้โหสรุปยอดครับยอน เอ็ม วี พี เอาล่ะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะเดี๋ยวคลิปหน้าจะลงให้ดูกันบ่อยๆครับสำหรับเกม ROV และเพจมีนวัยรุ่นมาลีนะจ๊ะ